วันนี้มีเรื่องสนุกมากนะคะเที่ยงนี้เนี่ยสนุกกว่าใครคือดูเที่ยงไหนเราไม่รู้แต่เที่ยงของเราเนี่ยสนุกที่สุดแล้วในระหว่างที่เรารอท่านที่497นะคะเดี๋ยวขอ500นะเสื้อยืดโนคาสิโนของเราเนี่ยเราขายถึงวันที่9เท่านั้นนะคะ เราขายแค่นี้ เรารวยไงเราขายแค่นี้จ้าแล้ว497ไปละ450
อืม
บาทนะโนคาสิโนคือเก็บเอาไว้ใส่เพื่อที่จะบอกคุณทักษิณว่าคือฉันไม่ใช่หนูรีฉันชื่อหนูอัญชลี ฉันหนูอัญชลีฉันไม่ใช่
เออตอนแรกบอกหนูลีผมนึกให้พูดเพราะว่าพี่ปองหรือเปล่า
ด้อยค่าเขาไงด้อยค่าเขาไงลูกสาวแกไปวิ่งแบบตะและตะแต่ LGBTQ อ่ะเต้นมันลดน่ะส่วนอีพ่อเนี่ยรังเกียจ
เออเออ เออ เออ
ด้อยค่าเขาไงเรียกเขาว่าหนูรีอ่ะหนูแนะนำให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสฟ้องคุณทักษิณค่ะ
อ้าว
ฟ้
เชียร์เชียร์เอาใครเห็นด้วยบวกหนึ่งเออเห็นด้วยกดมาเห็นด้วยเลย
องเลย ฟ้องเลยอย่าให้มันปากเปราะปากพ่อยอย่างนี้เอาปากไปถากถนนดีกว่าถ้าว่างอะนะ
นี่แสดงว่าออกอาการนะออกอาการ
ใช่ไม่แล้วฉันถามว่าตกลงวันนี้ต้องเรียกอุ๊งอิ๊งว่าอะไรลูกสาวท่านนายกหรือว่าต้องเรียกว่าท่านนายก
อ่า
เพราะที่พูดเองเป็นนายกหมดเลยนะเรื่องปรับครม.
เออ เดี๋ยวจะให้รองนายกถ้าทำตัวดีๆ
เอ่ย มึงไม่ได้เป็นนายกมึงจะไปให้รองนายกได้ยังไงบ้า499แล้วนะคะอีกคนนึงกด
<laughs> เออ
subscribe นะฉันได้สบายใจ500วันนี้นะคะมี นายกหายป่วยแล้วพ่อนายกป่วยหนัก
อืม
พ่อนายกนี่ป่วยหนักฉันว่างานนี้นะพังพินาศกันทั้งรัฐบาลเลยนะและเธอเชื่อไหมฉันพูดเอาวันเดือนปีตรงนี้เลยนะนายกคนต่อไปของประเทศไทยชื่ออนุทินชาญวีรกูล
อืม
อย่าถามฉันว่าอย่างไรฉันดูจากรูปการแล้วนะ แล้วเราจะได้เห็น เห็นไหม
หน้า หน้าพี่ดีลอยมาเลย หน้าพี่ดีลอยมาเลยมึงตบปืนอะไรกันทั้งหนา
วันนั้นฉันไปกินข้าวกับพี่ดีมา